มาเอาน้ำนะครับ ก็มี เอฟ ซี มาคอยให้กำลังใจด้วย
เธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง
สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
หรือไม่
วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำเครื่องกรองน้ำจากวัสดุที่หาได้ง่ายรอบๆตัวเรากัน
ทำได้จริงหรือเปล่าทำได้จริงหรือไม่ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ทำให้ดูหน่อยแต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาอุปกรณ์กันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
มาอย่างนี้เดี๋ยวไปถอดเนี่ย
อ้าเป็นอย่างนี้บ่
มันเลียนใส่หนึ่งอย่างเลยนี่
ตอนนี้ตอนนี้เราก็มาถึง ที่หนองอุปราชกันแล้วนะคะบรรยากาศก็จะเป็นธรรมชาติ
โอ้ยเลียนเลย
โอ๊ย
ควายเลย
ไอ้เต้า ไอ้เต้า
เดี๋ยวมันจะดิ
ใส่เสื้อแดงไม่ได้เลยนะ ใส่เสื้อแดงไม่ได้เลยนะ
จากที่เราไปหาอุปกรณ์กันมานั้น เรามาดูว่ามีอะไรบ้าง มีสรรพคุณอะไร ไปดูกันเลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรามีดังนี้ ใบเตยใช้ดับกลิ่นแทนถ่าน นุ่นใช้ดักสัตว์เล็กๆแทนสำลีครับ
ขวดใหญ่ ขวดเล็ก และทราย ใช้ดักหญ้าหรือสิ่งที่ติดมากับน้ำ
นี่คือน้ำสกปรกที่เรานำมา
นี่คือขวดเปล่า เรามาทำการทดลองกันเลย
ตอนแรกเราจะตัดขวดกันก่อนนะครับเพื่อทำเครื่องกรอง เมื่อได้เครื่องกรองแล้วชั้นแรกนะครับเราจะใส่นุ่นลงไปนะครับใส่เยอะๆเลย ชั้นที่สองเราจะใส่ทรายลงไปครับกรองลงไป ชั้นที่สามนะครับเราจะใส่ใบเตยไปเพื่อดับกลิ่น
ชั้นที่สี่นะคะ ขวดเล็ก ชั้นที่ห้านะคะ ขวดใหญ่ เอื้อ
เราจะมากรองรอบที่สองกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ เศษดินเศษหญ้าที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ จะอยู่ที่ส่วนบนของขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่ แล้วก็ส่วนเล็กๆนะครับ จะไม่สามารถผ่านทรายไปได้เลยนะครับ นี่นะครับคือน้ำที่เรานำมากรอง นี่คือน้ำที่เรากรองในรอบแรก ส่วนนี่น้ำในรอบที่สองนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีความใสขึ้นจริงๆครับ สำหรับการทดลองนี้ใช้ได้จริงครับ
จริงค่ะ ส่วนคลิปหน้านั้นเราจะไปทำอะไร อย่าลืมติดตามพวกเรากันนะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ